สวัสดีครับทุกคนครับ มาเที่ยวบ้านพี่เขานะครับ เนี่ยพ่อไก่ครับ พม่าครับตัวนี้ ชนะมาสามไฟต์นะครับ ทับพ่อเลยเป็นพ่อไก่เลย ลูกไก่แต่ตัวแม่งแข้งหน้าตีดีจัดทุกตัวเลยครับ ผมมายืนดูวันนั้นลูกมันตี โคตรสวยมากเลยตัวนี้ รอยน่าจะ27 28ครับตัวนี้ ผมก็จะเอาแม่ไก่ผมมาจิ้มเอานะครับ จิ้มเอาลูก เขาให้จิ้มอยู่นะครับ เอาสายเลือดสอมิสวรรณมาจิ้ม สีสวย แข้งหน้าจัดเลยตัวนี้ ชนะไม่เกินอันสองครับ สามไฟต์ซ้อน ผมก็จะซื้อลูกมันไปอยู่นะครับ ผมเห็นลูกมันตีวันนั้นสีสา ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ